ดราม่าระอุ เบียร์ เดอะวอยซ์โพสต์ฟาดหลังหนุ่ม กรรชัยถอนฟ้อง บอกความจริงไม่ต้องการความเมตตา ด้านลีน่าจังเตือนแรง ช่วงเวลานี้ชื่อของเบียร์ เดอะวอยซ์หรือชื่อจริงว่าภัสรนันท์ อัศรมงคล กลายเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่เธอเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องสาวเสียงหวานจากเวที The Voice Thailand ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ให้ผู้ชมประทับใจตั้งแต่รอบ Blind Audition จนถึงรอบลึกๆ แต่ในระยะหลังกลับเป็นเรื่องราวดราม่าบนโลกโซเชียลและปัญหาทางกฎหมาย ที่ทำให้ชื่อของเธอกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ ที่เธอออกมาเคลื่อนไหวอย่างชัดเจน ต่อกรณีที่ถูกฟ้องโดยหนุ่ม กรรชัยหรือกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรและนักข่าวชื่อดังซึ่งต่อมาได้ถอนฟ้อง แต่ดราม่ากลับไม่จบลงง่ายๆ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นเมื่อหลายเดือนก่อน เมื่อมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกันระหว่างบีกับบุคคลในวงการบันเทิงหลายฝ่าย หนึ่งในนั้นคือหนุ่ม กรรชัยที่ตัดสินใจดำเนินการทางกฎหมายกับบีด้วยข้อหาหมิ่นประมาท ซึ่งทำให้เธอเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้อง โดยในระหว่างนั้นบีได้ออกมาแสดงความไม่พอใจผ่านช่องทางโซเชียลหลายครั้ง เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่านี่คือความพยายามที่จะทำให้เธอเงียบเสียงในเรื่องบางประเด็นที่เธอออกมาเรียกร้อง ซึ่งบางฝ่ายก็มองว่าเป็นการแสดงจุดยืน ในฐานะศิลปินที่มีสิทธิ์ในการพูดความจริง ขณะที่อีกฝ่ายกลับมองว่าเธอล้ำเส้นไปในบางเรื่อง เมื่อเวลาผ่านไป คดีที่ถูกดำเนินอยู่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เมื่อหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาประกาศว่าตนเองจะถอนฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าตนไม่ต้องการให้เบียร์ต้องมีประวัติคดีอาญา เพราะเธอยังเป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังมีอนาคต และไม่อยากให้เธอต้องมีชื่อในระบบคดีความของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นท่าทีที่หลายคนชื่นชมในความเมตตาและความใจเย็นของหนุ่ม กรรชัย แต่ในทางกลับกัน ท่าทีของบีกลับไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณหรือโล่งอกจากการถูกถอนฟ้อง ตรงกันข้ามเธอกลับโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวในเชิงตอบโต้ทันที โดยระบุข้อความสั้นๆแต่ชัดเจนว่า ความจริงและความยุติธรรมไม่ได้ต้องการความเมตตา ขอบคุณครับ คำพูดนี้ถูกนำไปตีความในหลายแง่มุม บางคนมองว่าเธอกำลังสื่อว่า ไม่จำเป็นต้องได้รับการเมตตาจากผู้ที่กล่าวหาตนเอง หากตนไม่ได้กระทำผิด เธออยากให้ความจริงและความยุติธรรมถูกพิสูจน์และกระบวนการยุติธรรมโดยตรง ไม่ใช่การประนีประนอม หรือการยอมถอยเพื่อยุติเรื่องแบบผิวเผิน โพสต์ของเธอได้รับความสนใจจากประชาชนบนโลกออนไลน์ทันที หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น บางคอมเมนต์ถึงกับทักท้วงว่า พูดว่ามีมูลแน่นอนได้ไง ในเมื่อถอนก่อน ซึ่งสะท้อนถึงความสับสนในมุมมองของผู้ที่ติดตามข่าวนี้ เพราะหากมีมูลจริงเหตุใดจึงไม่ปล่อยให้ศาลพิจารณาไปจนถึงที่สุด แต่กลับขอถอนคดีเสียก่อน จากจุดนี้เองดราม่าเริ่มลุกลามอีกครั้ง และกลายเป็นไฟลามทุ่งในโลกโซเชียล โดยเฉพาะเมื่อลีน่าจังหรือชื่อจริงลีนาจันจันจา ที่เป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงและข่าวสาร เข้ามามีบทบาทในประเด็นนี้ โดยได้ออกมาเตือนบีอย่างตรงไปตรงมาผ่านการไลฟ์สดว่า หนูผู้ใหญ่เขาถอนฟ้องแล้ว เขาเมตตาเราแล้ว อย่าพูดจาให้มันดูเหมือนว่าเขาถอนเพราะกลัวแพ้คดี มันไม่ใช่มันจะทำให้เราดูแย่ คำพูดของลีน่าจังทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เพราะเมื่อมีคนกลางเข้ามาเตือน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดเสียงแตกในกลุ่มผู้ติดตาม เบียร์เองยังไม่ได้ออกมาชี้แจงใดๆเพิ่มเติมอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับเจตนารมณ์ของโพสต์ที่เธอลงไว้ ในอีกด้านหนึ่งหลังจากเผชิญกับความเครียดในเรื่องคดีความ เบียร์ก็มีการอัปเดตชีวิตในมุมที่แตกต่างออกไป โดยเธอได้เปิดเผยว่าเพิ่งเข้ารับการศัลยกรรมจมูก ซึ่งหลังจากที่พักฟื้นได้ไม่นาน ก็ลงคลิปโชว์ลีลาการเต้นที่เผยให้เห็นใบหน้าที่มีความคมชัดและได้รูปมากขึ้น โดยมีคนเข้ามาชื่นชมจำนวนมาก หลายคนกล่าวว่าเธอดูเหมือนเจ้าลู่สื่อนักแสดงสาวชาวจีนชื่อดัง และยอมรับว่าการศัลยกรรมครั้งนี้ทำให้เธอมีความมั่นใจมากขึ้นในการแสดงออกทางสื่อ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าบีอาจกำลังเตรียมฟ้องกลับบุคคลบางรายในโลกออนไลน์ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในลักษณะหมิ่นประมาทหรือใส่ร้าย ซึ่งหากเป็นจริงจะเป็นอีกก้าวหนึ่งในการยืนยันว่า เธอไม่ยอมจำนนต่อการกลั่นแกล้งในโลกโซเชียล และพร้อมจะต่อสู้เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตนเอง หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการออกมาเคลื่อนไหวของบีในครั้งนี้ เป็นเพียงการเรียกร้องความยุติธรรม หรือเป็นความพยายามในการสร้างกระแส เพื่อกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามแม้จะมีคนที่ตั้งข้อสงสัย แต่ก็ยังมีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยที่ยังคงให้กำลังใจและสนับสนุนเธอ พร้อมบอกว่าเธอมีสิทธิแสดงความคิดเห็นและยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง เพราะในสังคมประชาธิปไตยการพูดความจริงไม่ควรเป็นความผิด และขณะเดียวกันฝ่ายของหนุ่มกรรชัยก็ยังไม่มีแถลงการเพิ่มเติม หลังจากที่ถอนฟ้องไปแล้ว แต่หลายคนจับตาว่าเขาอาจต้องออกมาพูดอีกครั้ง หากประเด็นยังคงถูกขยายความอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นเรื่องราวที่กระทบกับภาพลักษณ์ในฐานะนักข่าว และผู้ดำเนินรายการที่มีชื่อเสียง เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นกรณีศึกษาอีกหนึ่งเรื่องของการแสดงจุดยืนในโลกโซเชียลกับผลกระทบที่ตามมา ซึ่งไม่ใช่แค่ในมุมมองของเบียร์คนเดียว แต่ยังรวมถึงบุคคลอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์อีกด้วย สุดท้ายแล้วความยุติธรรมจะต้องถูกพิสูจน์ผ่านข้อเท็จจริง ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกหรือความเมตตาที่แสดงออกภายนอกเท่านั้น เบียร์ เดอะวอยซ์อาจจะไม่ได้ต้องการแค่การให้อภัย หรือการถอนฟ้องแบบเงียบๆ แต่เธออาจต้องการให้ความจริงทั้งหมดถูกเผยแพร่ เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าเสียงของศิลปินหญิงคนหนึ่ง ที่เคยมีชื่อในวงการบันเทิงไทย ไม่ใช่เสียงที่ไร้ค่า หรือถูกทำให้เงียบหายไปด้วยอำนาจที่มากกว่า เรื่องนี้ยังไม่จบและดูเหมือนว่าสงครามทางคำพูดยังดำเนินอยู่ แม้ไม่มีการดำเนินคดีในศาลก็ตาม